สวัสดีทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology EP นี้มาเจาะดวงการเงิน ช่องทางการหาเงิน และคำเตือนในการใช้จ่ายแบบใดที่ต้องระวัง เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในเดือนนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มาดูเรื่องเงินของคุณในเดือนสิงหาคมกันนะคะ ดาวการเงินของคุณน่ะคือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งท่านโคจรไปดีนะคะเนี่ยมาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยไปอีก1ปีเลยนะทำให้จริงๆภาพรวมเรื่องของการเงินของคุณน่ะควรจะไปอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินมาเล็งลัคนามีโอกาสได้เงินนั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงของเดือนนี้นะคะบังเอิญว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะก็จะสัมพันธ์กับหลายๆดวงค่ะ พฤหัสเนี่ยนะคะท่านจะโคจรสัมพันธ์กับเลข0และเลข3และเลข9นะคะเลยเหมือนว่าเงินในเดือนนี้นะคะมันจะต้องเป็นอะไรที่เราใช้ความรู้นะคะแบบเชิงลึก50เนี่ยคือ เวลาเราจะหาเงินหรือได้เงินอะไรมามันจะไม่ได้มาแบบว่าผิวเผินสมมติว่าคุณสอนอย่างเงี้ยคุณสอนหนังสือแล้วคุณก็ได้เงินจากการสอนการสอนในคราวนี้มันจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปก็คือมันจะต้องเป็นความรู้แบบเชิงลึกสอนก็ต้องสอนแบบเฉพาะด้านเงินที่ได้มาก็จะต้องเป็นรายได้ที่มาจากเฉพาะกิจเฉพาะทางเฉพาะอย่างแล้วต้องรู้ลึกรู้ดีรู้จริงนะคะหรือเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่เป็นผู้ทรงความรู้นะคะเช่นเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์เป็นอัยการเป็นนักวิทยาศาสตร์กลุ่มคนเหล่านี้นะคะจะเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลในเรื่องของการเงินของคุณไปจนถึงพฤษภา68เพราะเลข5เลข0เขาอยู่คู่กันนานเป็นดาวรายปีนะคะยิ่งถ้าเกิดในช่วงเวลานี้นะกลุ่มคนที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ในลักษณะของกลุ่มคนดังกล่าวหรือสิ่งที่คุณกำลังจะหาเงินโดยการใช้ความรู้ของคุณต้องเป็นในเชิงของการรู้ลึกรู้จริงแล้วยังไม่พอ จะต้องมีดาวอังคารมาเสริมด้วยนะคะแปลว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะหาเงินเนี่ยหนึ่งต้องมาจากตัวเราเป็นคนแบบเข้าไปหานะคะเพราะอังคารมาจากตัวคุณนะคะคุณต้องทำเองคุณต้องลงมือทำเองคุณต้องโชว์เองคุณต้องขยันเองคุณต้องเข้าไปติดต่อกับ partner หรือคู่ค้าของคุณเองเป็นการที่ใช้ทั้งความรู้เป็นการที่ใช้ทั้งความสามารถเป็นการที่ใช้หัวเป็นการที่ใช้แรงคือมันจะต้องเหมือนแบบทั้งบูทั้งบุญน่ะในเดือนนี้คือแบบนี้เลยนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำงานแบบมี partner นะคะหรือว่าเงินของคุณน่ะได้มาจากคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าการลงทุนหรือมาจากคู่คดีความอะไรก็ตามคือคนที่อยู่ตรงหน้าของคุณน่ะเขาจะมามีอิทธิพลในเรื่องของการแบบได้เงินของคุณมาซึ่งถ้าเกิดคุณไปสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้อยู่แล้วคือใช้แค่ความรู้อย่างเดียวไม่ได้อะบอกเขาว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้มันเหมือนเราต้องไปจี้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 ด้วยว่าเฮ้ยทำแบบนี้สิรับรองว่าเดี๋ยวมันจะได้เองเดี๋ยวมันจะดีเองหรือต้องไปโชว์ให้เขาดูสมมติบอกเขาว่าทำแบบนี้สิแล้วเดี๋ยวเธอทำแบบนี้แล้วเอาเงินมาให้ฉันนะจะไม่ใช่มันเป็นการเหมือนว่าเธอทำแบบนี้สิแล้วเราอ่ะก็ไปช่วยเขาทำหรือไปโชว์ให้เขาดูว่าทำยังไง แบบเนี้ยมันถึงจะได้แบบต่อยอดออกมาเป็นเรื่องของเงินกันขึ้นมาเองนั่นเองนะมันเหมือนตัวเราต้องเข้าไปสัมพันธ์กับสิ่งรอบด้านสิ่งรอบตัวของเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองการลงทุนก็ต้องแบบเข้าไปดูเองเข้าไปเช็คเองเข้าไปลุยเองจะไปฝากใครแบบว่าทำอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จะไปหาคู่ค้าจะบอกให้ลูกน้องไปหาเองก็ไม่ได้มันเหมือนเราก็ต้องไปกันกับลูกน้องไปคุยไปนั่งไปบอกไปสอนไปโชว์ลงทุนลงแรงลงหัวทำเองอันเนี้ยจึงจะได้เงินดาวการเงินคือดาวพฤหัสเลข5เนี่ยก็จะยังสัมพันธ์กับดาวเกตเลข9อยู่ในภพศาสตร์ชะด้วยนะคะก็กลายเป็นว่าการเข้าสังคมของคุณในเดือนนี้มีอิทธิพลในเรื่องการได้เงินของคุณนะโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมที่มีลักษณะของเนี่ยดาวเกตเทคโนโลยีไฮเทคพวก บริษัทฟินเทคทั้งหลายนะหรือแบบกลุ่มก้อนอะไรที่เขาทำขึ้นมาในโลกออนไลน์อ่ะนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เทคโนโลยีหรือการ งานบุญงานกุศลอ่ะ connection ที่เป็นเรื่องบุญกุศลเผลอๆก็ทำให้พอรู้จักกันในงานบุญมาต่อยอดในเรื่องของงานได้พอรู้จักในเรื่องของโลกออนไลน์การเข้าไปเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีล้ำสมัยมีส่วนต่อยอดทำให้คุณได้เงินได้เช่นบางทีคุณไปเรียนนะคะเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีแล้วคุณก็เลยเอามาใช้พอเอามาใช้เสร็จแล้วเราก็ลงมือทำกลายเป็นว่าได้เงินแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นสังคมไฮเทคสังคมต่างชาติด้วยเราเก็บไว้ว่าต่างชาตินะคะสังคมออนไลน์กลุ่มงานบุญ4กลุ่มนี้มีอิทธิพลในการเข้าไปติดต่อในเดือนนี้แล้วมีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของ connection เพื่อทำให้คุณ แปลงออกมาเป็นเรื่องของเงินทองได้ ทีนี้ในเดือนนี้นะคะดาวการเงินดาวพฤหัสเนี่ย ท่านก็จะทำมุมถึงดาวอีกหลายดวงก็คือเลข7และเลข6ด้วยนะคะอยู่ในมุมจตุสไดนั่นเองนะคะเลยมองว่าการเงินน่ะมันเหมือนว่าใช่คุณมีโอกาสได้นะคะได้มาจาก partner หุ้นส่วนคู่ค้าของคุณเนี่ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคุณเนี่ยนะคะมีโอกาสได้นะคะทีนี้โอกาสเสียก็มีเหมือนกันนะคะซึ่งโอกาสเสียเนี่ยก็คือดาวเสาร์ที่เราอยู่ในภพพันธุเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูมันเหมือนมันมีเหตุรายจ่ายนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะคะบางทีอาจจะเป็นการ renovate บ้านสำนักงานนะคะหรือเรื่องค่าใช้จ่ายคงค้างของเรื่องทรัพย์สินอะไรบางอย่างของคุณนะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแบบที่มีมาแต่เก่าก่อนนี้ก็ได้นะคะแล้วกลับมาเคลียร์ในช่วงเวลานี้ค่ะก็จะเป็นรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไปหรืออาจจะเป็นเรื่องของคนภายในครอบครัวก็ได้นะคะเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้มันเป็นภพพันธุนี่แหละที่มันจะเป็นเหตุให้มันมีรายจ่ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็จ่ายแบบค่อนข้างเยอะนะหรือทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลเหมือนกันนะแต่อย่างน้อยคุณก็ยังโชคดีที่การเงินของคุณนะยังมีที่พึ่งคือภพปัตตนินี่แหละคุณได้หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองที่ดีที่เขายังคอย support ในเรื่องของการเงินและการทำงานกันกับเราและยังช่วย support ในเรื่องของปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินหนี้บ้านหนี้รถหรือเรื่องของปัญหาภายในครอบครัวให้กันกับเราได้นะคะเขายังช่วยเราได้อยู่นะซึ่ง partner คู่ครองคู่ค้าของคุณเนี่ยเขาก็จะมามีอิทธิพลในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วเขาก็จะมาช่วยเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างนะคะแล้วเราก็อาจจะต้องทำตามปัตตานินี่แหละทำตามเขาเขาว่ายังไงก็ทำตามเขานะเขาอยากให้เราทำอะไรก็ทำอย่างนั้นอย่างที่เขาว่าก็ขอให้ไหลตามน้ำนะทำไปก่อนนั่นเองนะคะเพราะเหมือนภพปัตตานิเนี่ยเขาจะเป็นคนกุมชะตากรรมกุมเงินทองกุมแบบเรื่องของ connection เรื่องของผลประโยชน์ของคุณไว้อยู่ในเดือนนี้ ทีนี้ในวันที่ 17 สิงหาค่ะดาวอาทิตย์จะย้ายมาเป็นเกษตรอยู่ในภพการงานอันนี้ดีมากๆเลยอะค่ะเลยเหมือนว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณ partner ถูกคนอะคุณเข้าหาคู่ค้าถูกคน หุ้นส่วนถูกคนนะคะ คนนี้จะช่วยคุณจริงๆนะในเรื่องของการเงินเพราะว่าดาวพฤหัสดาวการเงินจะถึงดาวอาทิตย์อันนี้ดาวคู่มิตรเป็นคู่ที่ดีมากๆแสดงว่าคุณมีโอกาสต่อยอดนะคะในเรื่องของศักยภาพเรื่องของฝีมือของคุณผ่านภพปัตตนินี่แหละผ่านคู่ค้าของคุณ พอได้คู่ค้าดีงานแล้วก็ไหลปังลื่นเลยนะลื่นไหลทำให้ได้เงินมาก พอเราปัตตานีก็เป็นเรื่องของหุ้นเหมือนกันนะลงทุนถูกที่ถูกทางถูกเวลาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งแบบว่าโหพุ่งขึ้นสุดๆมันเหมือนงานคุณก็จะดีมากๆอ่ะในช่วงแบบกลางเดือนสิงหาค่ะงานดีนะคะสามารถต่อยอดได้ดีได้คู่ค้าดี ได้เงินดีแล้วเงินแบบดีมากๆอ่ะเพราะดาวพฤหัสถึงดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะเป็นดาวคู่มิตรแบบไม่มีเงื่อนไขแต่ว่าคุณต้องทำงานนะกรรมะแปลว่าการกระทำถ้าคุณไม่ได้ทำหรือลงมือทำอะไรบางอย่างอ่ะในสิ่งที่คุณกำลังอยากจะได้อ่ะอาจจะไม่ใช่งานประจำก็ได้นะคะบางคนอาจจะแบบฉันไม่ได้ทำงานนะฉันจะได้เงินได้ยังไงจากงานประจำมันจะเป็นกรรมะคือสิ่งที่คุณลงมือทำในช่วงเวลาเนี้ยที่คุณอาจจะทำยังไม่สำเร็จในก่อนหน้านี้ที่คุณคิดวางแผนไว้แล้วยังไม่ได้ทำแล้วมาทำในช่วงเวลาเนี้ยนะคะอาจจะเป็นงานเป็นจ็อบหรือเป็นงานโปรเจกต์เป็นงานนายหน้าหรืองานอะไรก็ตามหรือสิ่งที่คนอื่นเขาไหว้วานให้คุณทำอ่ะในช่วงเนี้ยมันเหมือนสิ่งเนี้ยถ้าคุณทำอย่างเต็มที่เพราะอาทิตย์เป็นเกษตรแปลว่าหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยคุณทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมทำมันได้อย่างเต็มที่พยายามหาแบบผลประโยชน์ทำตามที่เขาบอกที่เขาว่าคนในครอบครัวบอกให้ทำแบบนี้คู่ค้าบอกให้ทำแบบนี้โดยที่เราไม่หือไม่อือนะคือทำตามที่เขาว่าไว้อะนะคะอันเนี้ยคุณจะได้เงินแบบดีมากซึ่งสิ่งที่คุณทำอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบก็ได้นะเพราะว่าเลข3คือดาวตัวคุณเจอดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ศัตรูเลข3เจอดาวเสาร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูเหมือนคุณแบบรู้สึกอึดอัดใจ กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำคุณอาจจะต้องขัดแย้งกันกับครอบครัวหรือรู้สึกไม่ชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายแต่ถ้าคุณทำตามเขาเขาคือภพปัตตนิที่เขาบอกให้ทำอ่ะกลายเป็นว่าได้เงินนะได้เงินแต่ไม่ถูกใจอ่ะก็อยู่ที่คุณเลือกนะคะว่าคุณจะเอาแบบไหนดีนะทีนี้ดาวเกตนะคะท่านก็จะมาสถิตอยู่ในภพการเงินในวันที่13สิงหาคมเลยเหมือนว่าดาวเกตอยู่ตรงไหนก็ช่วยตรงนั้นนะพอดาวเกตมาอยู่ในภพการเงินแล้วท่านก็จะอยู่ตรงนี้ไปอีก2เดือนเกตเป็นมหาอุดด้วยนะแปลว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสมีโชคนะ คือได้เยอะเยอะจริงๆ เพราะดาวเกตก็เพิ่งมาดาวอาทิตย์ก็เพิ่งมาอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งอะไรก็ตามที่คุณต้องทำคุณควรจะทำนะ แล้วก็ต้องเน้นเรื่องของงานบุญงานกุศลเหมือนกันนะ บางทีแบบว่าโชคช่วยเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะ บุญช่วยให้เกิดทรัพย์ ยิ่งเกิดถ้าเกิดว่าทำบุญนะคะ ก็ยิ่งแบบว่าบางทีอาจจะมีเรื่องอะไรฟุกๆมานะ ได้ตัวเลขอะไรพิเศษมา หรืออยู่ดีก็แบบว่างานงอกเข้ามาให้คุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงนะคะ ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนนี้ไปบวกอีก2เดือนนะคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณทำเรื่องของโลกออนไลน์ เรื่องของต่างประเทศ เรื่องของแบบครีเอทีฟความสร้างสรรค์นะคะ เรื่องของ การช่วยคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยให้ทำแบบงานได้อย่างเต็มที่มีศักยภาพ ก็จะยิ่งช่วยให้เรื่องของการเงินของคุณโดดเด่น เพราะดาวเกตที่แปลว่าเทคโนโลยีต่างชาติออนไลน์เนี่ยสัมพันธ์อยู่ในภพการเงินทำแบบนี้แล้วยิ่งได้เงิน แล้วเงินเนี้ยจะเป็นแบบมหาอุดแปลว่าได้สุดๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนนี้มองว่าอุ๊ยคุณมีโอกาสนะเนี่ยมีโอกาสเรื่องของเงินมากๆเลย แต่เสียก็มีนะอย่างที่บอกก็คือภพพันธุนี่แหละ ได้มาก็เสียไปก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณแบบโอ้โหกำลังได้เงินอย่างเต็มที่ก็เลยอาจจะขยายก็ได้นะ ขยายสาขาตกแต่งบ้านทำให้มันแบบว่ากว้างขวางขึ้นเพื่อจะรองรับเรื่องงานของคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมองว่าการเงินโดดเด่นนะสำหรับคนพิจิกยินดีด้วยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ